โอ้ นี่คือเห็นแก่คชา อย่างน้อย เหมือนเหมือนสุลต่าน
ครับ
บรูไนนะครับ
ครับผม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกเหมือนสุลต่านบรูไนพอใส่หมวกก่อสร้างชัด
ครับ
ๆคนงานก่อสร้างชัดๆอ่าใส่ต่อเลยลูกใส่ต่อเลย
เอาเอายังไงฮะ
อ่าใส่ไว้ โอเค
ครับผม
แต่งตัว มันคือเทสมันคือเรื่องของรสนิยม ดีมากอ่าแต่งตัวเออ เออ เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ ไม่มีผมจริงๆมันเอาไว้ม้วนผม
เอา เดี๋ยวผมขอขอมองหาทีมงานหน่อย เอ๊ะ
<laughs> ทำไมต้องทำร้ายกันเอาใส่เลยครับ ใส่เลย อ่าไม่เป็นไรได้สองสองชั้นไปใส่แว่น
ใส่เสื้อด้วย
ใส่ด้วย
ครับผมอ้าว
อ่ะ โอ้โห มันคือสไตล์นะครับ ซ้อนได้ซ้อนได้นี่ไงเขาซ้อนกันอยู่นี่ไง เออซ้อนไปเรื่อยๆเออ ซ้อนได้ซ้อนได้อ่าซ้อนได้ ซ้อนได้ อ่าเต้นไปด้วยไปเต้นไปด้วยเฮ้เฮ้เฮ้ เออ โอ้แล้วคันนี้ก็พลาดไว้ไม่ได้สนใจเลยผูกให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเออ
นี่ถ้ายืนไกลๆคนนึกว่าศาลพระภูมินะผมเชื่อได้
สวยงามมากสวยงามมากนะครับ
อ่ะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
และ และนี่คือแฟชั่นช่วง winter ตอนนี้เดินโชว์ตัวอยู่นะครับเพลงมา คุณนี่ช่างเป็นคนที่มีเทสในการแต่งตัวจริงๆนะครับ
ผมว่าคำว่าความคิดสร้างสรรค์คำว่าบ้าเนี่ยมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นิดเดียว
เส้นบางๆ
ยังยังไม่พออีก
ให้ถือกีตาร์ด้วย
เดี๋ยว อยากเห็นภาพตัวเองเหมือนกันถ้าขึ้นคอนเสิร์ตแล้วแต่งอย่างนี้แล้วร้องเพลงจะเป็นยังไง
เอ้า
เหรอ
คุณอย่าท้านะครับ
ไม่ เฮ้ย
คุณอย่าท้าเขานะครับทุกคนอยากดูคุณแต่งตัวแบบนี้บนคอนเสิร์ตนะครับ
ไม่ท้า
แล้วถ้าไม่
เพลงเพื่อชีวิตของศิลปินผู้หญิง แค่แต่งตัวก็ยากแล้วโจทย์เพลงยังยากกว่าเดิมอีกแล้วผมจะคิดออกไหมครับ
เออ เอานะ เอาเพลงอะไรนะ
เพลงอะไรล่ะ
ยากตรงนี้แหละ งั้นเอาผมผมจะเก็บเงินนี้ไว้ก่อนจนกว่าคุณจะคิดได้นะครับ อะไรนะ แค่ร้อยยี่สิบจะโกรธเคืองอะไรกันนักหนาฮะโอ้โหเอ้ย คุณคิดอะไรนะฮะ อ๋อให้ให้ผมไว้ทั้งได้ เอาสั้นๆสักฮุกหนึ่ง ไอ้นี่ก็ขู่จังเว้ย เดี๋ยว ให้แกแต่งบ้างนะ
เพลงอะไรนะ
อ่า อ๋อ
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ อ๋อมอบของขวัญให้น้องก่อนมาขึ้นไปเล่นเกมนะครับ
อ่ามอบของขวัญให้น้องๆด้วยชุดนี้นะครับผม
ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวคุณเอากีตาร์ไปก่อนคุณเอากีตาร์ไปก่อนแล้วแต่
มีบอกฟังอยากฟังบัวลอยโอ้โห
แล้วแต่ แล้ว มีบัวลอยด้วยอ้าวได้บัวลอยครับมา
เออ จำเนื้อไม่ได้
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไปเอาแค่นี้
บัวลอยเจ้าเพื่อนยา ไม่เพลงนี้มันเหมือนไม่ได้ไงอีกเพลงหนึ่งก็เหมือนได้
เอาอีกเพลงหนึ่งเอาอีกเพลงหนึ่ง
แม้ชีวิตได้ผ่านเวลาแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน โอ้ผมไหว้แล้ว ขอเธอ
เฮ้ย ผมชอบอ่ะเป็นวันเกิดที่เจ้าของวันเกิดขอร้องนะครับ